มาถอดมงคลให้กับนินมรกตสมบูรณ์ฟาร์ม ยกที่หนึ่งครับยกแรกครับ มวยบุรีรัมย์เจอกับมวยสุรินทร์ มาเจอกันที่ทุ่งมน ที่วัดอุทุมพร งานใหญ่ครับงานรำลึกหลวงปู่ริมรัตนมุนี ซึ่งไม่ได้จัดเพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิม กับงานมุทิตาจิต แล้วก็เป็นการรำลึก ใน การที่ ครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่ เอาละมาดูลูกศิษย์ของกุหลาบดำซ้ายอุกาบาต ต้องดูว่าเข่าเป็นยังไงกระทุ้ง เข่าซ้าย ทางด้านของแดงครับประกายเพชร รับไปก่อนครับ คู่ต่อไปมารอเลยครับ คู่นี้อาจจะไม่ครบยกคู่ต่อไปก็มารอตอนนี้ ดีเจนกคู่ต่อไปใครเอ่ย
ค่ะคู่ต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์สุรศักดิ์แร่ทอง และก็นายพิทักษ์เหมือนใจ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปรือให้เกียรติมอบมาลัยดอกไม้สดเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักมวยค่ะ
วันนี้ต้อนรับท่าน โรจนินให้มาแล้วครับแล้วก็ท่านนายกแดม <laughs> นายกชัยนรงค์ลายสดมาแล้วครับมาแล้วมาถึงเรียบร้อยแล้วท่านนายกหลายๆตำบลหลายท่านรวมถึงเลขานะครับนาวินนิสารเลขาท่านนายกอบตตานี ก็มาด้วยมาถึง อ่าดูกันเลยครับกระทุ้งกันเลยเสียบ เสียบเข้าไปเน้นๆเลย
ครับก็
อ้าวหมดยกแรกปุ๋ยเชิญ
ครับเดี๋ยว ประชาสัมพันธ์พี่น้องนิดหนึ่งนะครับก็จะเอาคู่ต่อไปเนี่ยครับคือคู่ของแสงมงคลสิทธิหานพลกับอาทนาจูมงกอกัมปนาทนะครับเป็นคู่พิธีเปิดเลยนะครับเอาคู่ต่อไปก็คือทางด้านแสงมงคลสิทธิหานพลกับทางด้านจูมงกอกัมปนาทเป็นคู่พิธีเปิดของการจัดศึกวันรำลึกหลวงปู่ริมรัตนมุนีในครั้งนี้นะครับขอต้อนรับท่านนายกโรจนินเฮรันโชคนันท์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกางแงนท่านเดินทางมาครับขอบคุณนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานให้นะครับของการจัดศึกนะครับในการจัดศึกวันรำลึกหลวงปู่หงในครั้งนี้นะครับคู่ต่อไปครับก็คือทางด้านหลวงปู่ริมครับ หลวงปู่ริมรัตนมุนีครับขออภัยบางทีมันก็สับสนนะนะมันหลายงานนะครับพี่น้องครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนายกเทศมนตรีเทศบาลกังเอนโรจนินหิรัญโชคอนันต์ร่วมสนับสนุนในการจัดศึกครั้งนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับขอบคุณท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับท่านโรจนินครับ
โอ้ โห สุดยอดครับสุดยอดครับท่านไม่เคยแล้งน้ำใจ
ครับอ่ะทีนี้ทีนี้จะได้เรียนเชิญท่านไว้ช่วงพิธีเปิดนะครับก็คือท่านชัดชัยดุจจานุทัศน์
มาเมื่อไหร่ก็ สุดยอด
นายกการบริหารส่วน ตำบลประโคนชัยครอบครัวสันติสุรินทร์พี่ตูนนะครับวันนี้นำนักมวยมาช่วยแปดคนโดยไม่นับค่าตัวนาวินพิมพิสารท่านเลขานายกการบริหารส่วนตำบลบางมี โปรโมเตอร์หารหวังทางมีนะครับพร้อมทั้งท่านสมาชิกการบริหารส่วนตำบลบีพร้อมหน้า แล้วก็มีทางด้านท่านนายกชาญณรงค์ลายสนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิงท่านสุริยันกุติมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมุทร แล้วก็มีทีมงานจากพีเคแสนชัยมวยไทยก็คือซอเอ็นนะครับแล้วก็เสียโจ้
อืม
ประธานค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยผู้บริหารสราวุธสมประโคนหัวหน้าค่ายมวยสสราวุธประโคนชัยท่านอาจารย์สุรศักดิ์แร่ทองท่านกำนันอุดมหวังทองมีกำนันทุกคนเรืองในแยกอดีตกำนันตำบลคือท่านโกศลบัวสดอดีตนายกองค์การอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลอุดม และก็ท่านพิทักษ์เหมือนใจ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปรือรายชื่อที่เรียนไว้รองบนเวทีคู่ต่อไปเป็นคู่พิธีเปิดนะครับเรียนแจ้งเพื่อทราบครับตอนนี้ท่านประธานเดินทางมาถึงแล้วขอบคุณครับขอบคุณ
จุมงจุมงเชิญครับจุมงทีมงานของคุณ สมัยก้านทอง มวยจากเขาลงสีขอ โอ้จบแล้วครับ น่าจะจบที่นี่ ลูกศิษย์ของกุหลาบดำ โดนซะแล้ว โดนซะแล้ว โดนของ ลูกศิษย์ของหงเพชร จบเลยครับหายใจไม่ทันเดือดร้อนหมอสนาม จุมงจุมงอยู่ไหนครับคุณสมัย เร็วหน่อยครับชูที่แดงชนะน็อกไปแบบพลิกล็อก ต่อไปจะเป็นพิธีเปิด การแข่งขันด้วยนะครับเชิญจุมงจุมง ด้วยครับเดี๋ยวก็ จะได้เชิญ สาโรจน์ทองประดับนะครับปุ๋ยปราสาทได้ทำหน้าที่ของพิธีกรเดี๋ยวรอมวยก่อนแป๊บเดียว ชั่วโมงครับทีมงานคุณสมัย วันนี้ขอบคุณชาติกระสังก็มาด้วยครับชาติกระสังดำช่องจอม